โอเค ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับผม วันนี้กลับมาอีกแล้วใน Five Nights at Freddy's ทรี นั่นเองครับผม เอ่อ จากหลังจากเมื่อวานลงไปใช่ไหมก็ เราก็เล่นกันถึงคืนที่สามละ มาต่อกันเลยคืนที่สี่ครับผม แต่เอ่ยก่อนก่อนเลยก่อนก่อนอื่นเลย ผมรู้สึกว่าเราควรเปิดหน้าไหม เพราะว่าถ้าเล่นเกมผีแบบไอ้เกมแบบเนี้ยแล้วผมไม่เปิดหน้ารู้สึกว่าแบบเวลาตกใจอ่ะมันแบบ เฮ้ยแบบเวลาผมดูคนเล่นเกมผีไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะคือผมชอบแบบ เวลาเขาตกใจผมชอบชอบชอบมองหน้าเขาอะ เฮ้ยมันรู้สึกตลกดีอ่ะเออเพราะผมเปิดหน้าคนจะดูเยอะขึ้นหรอ อ่ะอาจจะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูคลิปนี้อ่ะ คลิปหน้าใครอยากให้เปิดหน้าก็คอมเมนต์มาเลยครับผมนะมา เดี๋ยวเวลากันเยอะแล้วเริ่มเลยดีกว่าคืนที่สี่ คืนที่สาม ไม่พูดผิดเออพูดผิดไปตั้งแต่ตั้งคลิปเลยคืนที่สามโว้ย ไปคุยโว้ย แล้วผมก็ไปดูวิธีผ่านมาแล้วเขาบอกว่า เนี่ยไอ้ Springtrap อะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ให้ดูที่แคมป์นี้ก่อนแล้วก็ปิดเอาไว้ ปิดไงวะ how double click อ๋อต้องต้องกดตรงนี้ผมเพื่อปิด โอเค Springtrap อยู่นี่เจอละ ให้เราปิดตรงนี้ผมมันเพราะว่าเหมือนครั้งก่อนมันจะมาจากทางเนี้ยแล้วมันก็เวะมาบ้านมาห้องผมผมก็ปิดไว้ละ ที่เหลือก็เล่นเหมือนที่ผมเคยเล่นเลยก็ล่อมันมาที่เนี่ย แล้วก็ถ้ามันมาถ้ามันมาเนี่ยถ้ามันมาหน้าห้องผมได้นะให้ผมล่อมันไปที่ ไอ้แคมป์หนึ่งใช่นี่ตรงนี้ตรงแคมป์หนึ่ง อุ้ย มันเอาหน้ามาชิดกล้องเฉย เล่นภาคนี้จบก็อาจจะไปเล่นภาคหนึ่งก็ผมแต่ว่า เล่นภาคนี้จบผมว่าผมจะไปเล่นภาคหนึ่งนะแต่ว่าขอให้จบเซกิโร่ก่อนแล้วค่อยไปเล่นภาคไอ้ Five Nights at Freddy's ภาคอื่น เซกิโร่นี่ผมว่าโปรเจกต์ยาวเลยนะ ช่องแอร์เหรอ นี่ไงเนี่ยมันมาช่องแอร์จริงด้วย เดี๋ยวผมผมสกัดไว้แล้วมันมาไม่ได้แล้ว เนี่ยมันมาเงี้ยมันน่าจะมาเงี้ยเวฟเวฟคานมาคานมาแล้วตรงนี้ ไปไหน หายไปแล้วเนี่ยมันไปไหนต่อไม่ได้ครับผมมันต้องกลับมาที่นี่เห็นไหมเออ หน้าที่เราแค่ล่อมันมาตรงนี้ครับผมไม่ให้มันไปไหนได้ เอาเวียนละ ไปหรอโอเคผมล่อไว้ก่อน คือแต่เสียงมันคานช่องแอร์มันก็เบาไว้แหละแล้วผมแบบพูดเกือบทั้งคลิปเลย เสียงอะไรอ่ะ ที่บอกมันมาแล้วอ่ะ ผมกั้นแล้วนะ เกือบ เออมันอยู่นี่มันอยู่นี่ผมได้นะ มันหายไปไหนอ่ะโอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตีสองแล้วผม คือเสียงคานเข้าช่องแอร์มันก็มันก็มันก็ยังดังอยู่นะแต่ว่า ผมก็ปรับเสียงเกมให้เบาๆอ่ะมันจะ ย้ายเหรอโอเค ล่อมันได้แล้วก็ซ่อมก่อน จะเห็นผมไม่ค่อยตกใจครับผมผมว่าผมคิดว่าไอ้ Springtrap jump jump scare มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะ หายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ Nightmare บี บี เอ้ยเมื่อกี้เอ้ยไม่ดิเมื่อกี้ Phantom บี บี ครับผมมันจะ jump scare เราถ้าเราเอากล้องลงช้า เออลืมพูดเลย part ที่แล้วก็เจอบ่อยอยู่ แล้วถ้ามัน jump scare เราของเราก็จะพังครับผมซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น นี่ไง ผมไม่ควรเอากล้องเอากล้องขึ้นเอากล้องลงบ่อยแล้วล่ะ นี่เขาเขามันเข้าช่องแอร์ มันก็ไปไหนไม่ได้ผมเดี๋ยวมันก็ต้องออกมา พังคู่เลยเจริญ เนี่ยตีสามนะมันยังอยู่ที่นั่นอยู่เลยมันยังมันยังมาใกล้ห้องผมไม่ได้เลย คือปกติผมจะรอได้ยินเสียงมันคานก่อนเนี่ยแล้วผมค่อยไปปิด ซึ่งก็อาจจะไม่ทันนะผม เจอบีบีไหมไม่เจอโอเค เนี่ยผมผมอยู่แต่ผมอยู่แต่แคมป์พวกนี้ผมก็ลดโอกาสความเสี่ยงในการวัดโอเค Phantom Freddy และถ้าเราอยู่แต่แคมป์พวกนี้ผมเราก็ลดความเสี่ยงในการเจอพวก Phantom ตัวอื่นๆได้อะเพราะว่า Phantom หลายตัวมันจะออกมาจากการที่เราดูกล้องครับผมแล้วเราไปเจอหน้ามันแบบพวก Phantom Chica หรือ Phantom บี บี ครับผม คือถ้าเราไปเจอหน้ามันในแคมป์ใดแคมป์หนึ่งแล้วแบบเราไม่ได้ทำตาม เราแบบเราไปดันไปทำตามเงื่อนไขของมันแล้วก็ซวยครับผม แล้วมันไปไหนเนี่ยเข้าช่องแอร์ ใช่ช่องแอร์ปะโอเคไม่ได้เข้า ไม่รู้พูดยังครับผมแต่ Phantom Freddy ต้องมองกล้องเอาไว้เออน่าจะพูดไปแล้ว easy ผมคืนสาม easy เลยเนี่ย ไปปิดช่องแอร์แล้วง่ายเลย รอไปก่อน ซ่อม เดี๋ยวคืนสี่นั้นของจริงครับผม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เวียนแล้วไง อีกแล้ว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 ซ่อมก่อนซ่อมก่อน จะหกโมงแล้วผมผ่านแล้วผ่านแล้วง่ายมากเลยพอรู้วิธี พอรู้วิธีเล่นคืนสามคือคืนสองก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ครับ นั่นว่าโอเคอยู่นี่ easy ผม easy เลย เนี่ยเล่นตามผมได้เลยนะ มันเข้าช่องแอร์ใช่ไหมเมื่อกี้เสียง เข้าไปดีก็ปิดไว้แล้วไปไหนไม่ได้หรอก ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านละ โคตรง่ายโอ้ไม่โดน jump scare เลยสักรอบ เอาเอาไปไหนแล้วอ่ะ ผ่าน ง่าย easy easy ใน part นี้ตั้งชื่อคลิปเลย easy มา ก็เหมือนเดิมผมครั้งนี้เราเป็นชิก้า บางคนเรียกชิก้าผมเรียกชิก้า เล่นเหมือนเดิมผมเราก็น่าจะโดนพังเหมือนเดิม คืนสี่ไม่รู้น่าจะไม่รู้ใช้ step เดิมได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมว่า Springtrap มันน่าจะ มันน่าจะถี่ขึ้นอ่ะ มันผมว่า Springtrap มันน่าจะแบบเริ่มแบบเดินเดินเดินหลากหลายขึ้นอ่ะ เออไม่น่าไม่น่าอยู่แค่แบบสองแคมนั้น มิวไปเลยช่างหัวมันไม่ฟังหรอก อย่าไปหวังในเรื่องจากช่องผมว่าผมเดี๋ยวผมค่อยทำสรุปให้ อยู่นี่นะขั้นแรก ซิวก่อน ไปไหนแล้ววะโคตรไวเลย ปิดเรียบร้อยโอเคอยู่นี่อยู่นี่ คืนนี้ผมว่าผมน่าจะเล่นยากอยู่ ไม่มีอะไรเนาะ ผมกลัวแน่ Phantom Foxy มากเลย ไม่เจอหน้าโอเครอไว้ก่อน จีส ผมระแวงผมระแวงมากเลยเพราะว่าผมดูวิธีการรับมือ Phantom ทุกตัวมาครับผมจำแต่จำได้แค่ไม่กี่ตัวจำได้ว่า Foxy มันจะโขงเนี่ย แล้วถ้าผมหันมามันแห่เลย แล้วผมไม่หันก็ไม่ได้นะผมต้องซ่อมไปเนี่ยไอ้ต้องเปิดแผงก็แผงซ่อมซ่อมบำรุงเนี่ย ดูดี หายไปไหนแล้ววะอุ้ยจีตังจากโบ ไม่ไม่เดี๋ยวมันมันมันไวเงี้ยเฮ้ย เมื่อกี้ได้จะล่อมาก่อนที่ทำไมมันไวอย่างเงี้ยเดี๋ยว ผมไม่โอ้ผมไม่มีโอกาสเอากล้องลงเลยอ่ะ หายไปไหนแล้ว แว่เฮ้ยนี่ Springtrap หายเหรอ ช่อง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  อยู่ไหนอยู่ไหน อย่าบอกแล้วมันมาแล้วอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนหาก่อน เฮ้ยโอ้ยจ่าเลยแล้วเจอพับเห็ด เว้ยไอตัวนี้มันจะกันหน้าแล้วครับผม โอ้แล้วแบบ เฮ้ยว้า โอ้โห นิ่งเลย อ่า ยากว่ะ โอ้โหมีมีพับเพจโผล่มาด้วย อ่า จีส ตีหนึ่งเองผมไปได้แค่ตีหนึ่งผมตายแล้ว ปิดก่อน อยู่ไหน Springtrap อยู่ไหน Springtrap อยู่ไหน แล้วเมื่อกี้ Springtrap มันมาทางไหนอะทางนี้เหรอ เออมันก็มาได้นะ หรือว่าตรงนี้มันคือจุดจุดเกิด Springtrap เนี่ยแล้วมันก็จะเกิดไม่สองแคมป์นะ คำถามคือมันอยู่ไหน ช่องแอร์เหรอ ดูแบบ นี่ปะ เอา สวยแล้วทีนี้ รอมาพันแปดดิ แล้วคือบีบีนี่แบบมัน jump scare โคตรไวอ่ะคืนคืนสองนี่จำจำคืนคืนเมื่อกี้ได้ป่ะที่แบบผมผมยังพอมีเวลาปิดกล้องอ่ะอันนี้เจอปุ๊บมันจำปั๊บเลยอ่ะ อ๋ออ๋อสวยสวยแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะนี่ นี่ป่ะ นี่ป่ะนี่นี่ Springtrap ป่ะ นี่นี่นี่ถ้ามันมาทางนั้นผมต้องปิดอันนี้ Springtrap อยู่ไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยชิกะ เดี๋ยวนี้คืนสี่ผมไม่ได้ดูวิธีเล่นมา อุ้ย อุ้ยอยู่ไหน Springtrap อยู่ไหน Springtrap อยู่ไหน พังหมดเลยพังหมดเลย เดี๋ยวผมหา Springtrap ไม่เจอจังนะเนี่ย มันมามันมาอีกเนี่ย ไม่ผมเอานี้ลงมัน jump scare ผมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขำไม่ไม่ขำจัดเลย ไหน Springtrap อยู่ที่ไหน โอเคกลัวเจอบีบีเมื่อกี้กลัวเจอบีบี เฮ้ย Springtrap อยู่ไหนอะหาไม่เจอ นี่เหรอจี้สัตว์ อีกเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผม โอ้โห Springtrap มาแล้วผมผมต้องล่อมันมา cam หนึ่ง ไป ที่มาด้วยนะโอ้โหดื้ออีก มาแล้วมันมาแล้วผมล่อมันแล้วหืม นี่ผมต้องเล่นผมต้องเล่นเสียงนี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย ย้ายหนีอ๋อย้ายหนีอ๋อ อืมยากโคตรคืนนี้ มาเนี่ย เอาไปไหนแล้วอ่ะอย่าบอกนะมันเข้ามาแล้ว โอ้โหเฟดดี้ก็มาอีก อุ้ย อะไรอ่ะโอ้โหเอาเจ๊ What อะไรเนี่ยเอาใหม่ดิอีกสักรอบนึงอีกสักรอบนึง คืออะไรอ่ะ มันมันคือหืม Phantom มัน up มัน up ความโหดขึ้นโคตรเยอะอ่ะ คือเฟดดี้นี่คือเตยจำคืนสามนะผมผมจะพอมีเวลาสักแบบสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ตอนที่เจอหน้ามันอ่ะเออผมผมมีเวลาสักแป๊บหนึ่งในการแบบหันมาหันมาเอากล้องขึ้นอ่ะอันนี้ไม่มีเวลาเลยอ่ะ แบบมันเดินมาแป๊บเดียวผมหันมามองแป๊บเดียวมัน jump scare หน้าผมละ ปิดปิดแบบ นี่มันอยู่นี่โอเครอมันกลับมาก่อน อืมแล้วคือผมไม่ได้ระแวงแค่ Springtrap ในคืนนี้อีกคืนก่อนในแมวมันไอ้ Phantom มันยังกากอยู่ อืมยากจัดมานี่ จะเลยแล้ววิดีโอเลย แล้วผมเปิดไป cam แปดผมโคตรเสี่ยงเจอพับเพจเลย ไม่เจอพับเพจทีผมแพ้เลยอ่ะเออมันมันบังหน้าแบบ อืมบัง โอเค อันนี้ขนาดปิดช่องแอร์เล่นแล้วนะ กลับมา โอ้โหของพังรัวๆ แล้วนี่คือซ่อมของแบบซ่อมง่ายๆอย่างนี้เหรอ reboot เหรอ คือถ้าของเออพังบ่อยขนาดนี้เอ้ย ช่างมันต้องแอร์พังทั้งหัวมัน เราปิดไว้ละ ผมรอมันย้ายหนีก่อนแล้วผมค่อยแล้วผมค่อยไปซ่อมช่องแอร์ What โอเคพังโอ้ย พี่เดี๋ยวซ่อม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 นี่ซ่อมนี่ซ่อมนี่ เริ่มก่อนก่อน อะไรอ่ะคือถ้ามันขึ้นแดงนี่คือ Foxy jump scare เหรอ ใช่ป่ะ คือถ้าแบบมันขึ้นถ้าผมปล่อยให้มันพังจนขึ้นแดงนี่ Foxy jump scare หรือมัน random แล้วแล้วแล้วที่ปัญหาคือ Springtrap หาย โอเคมันอยู่นี่ เยี่ยมเลย ผมรอมันย้ายก่อน พังคู่เลยสวย เพราะอีก part หนึ่งไม่ค่อยตกใจอะไร part นี้สะดุ้งรัวเลย เปิดกล้องไปผมน่าจะเจอบีบีนะใช่ไหม หาเร็วที่สุดเผื่อเจอ Phantom Freddy เออต้องเร็วสุดนะผม ปัญหาคือ where where is Springtrap เจแมงโก้ที่ผมตายนะ เขาช่องเอเหรอ อย่าบอกมันมาหน้าห้องแล้วไม่ไม่มา เจเสียงอันนี้เฟนดี้ใช่ไหม เออเริ่มทันแล้วโอเค อะไร นี่ผมหา Springtrap ไม่เจอจริงจังนะเนี่ย เข้าช่องเอเหรอก็ไม่อ่ะ รอไว้ก่อนแล้วกัน ตีสามแล้วตีสามแล้วเฮ้ยถ้าผมหา Springtrap ไม่เจอซวยอันนี้อันนี้คือหนักกว่าโดนเนี่ยโดน Phantom jump scare อีก เฮ้ย Springtrap อยู่ไหนอะ ถ้ามันย้ายห้องมารัวนี่มันไม่ใช่มันอยู่หน้าห้องผมแล้วนะ ลองล่อมันมา cam สิบสิ เหลือเรา audio เลยอย่างไรก็ไม่รู้น่าจะเป็น Phantom อะสักตัวหนึ่งอะ เฟดดี้มั้ง ใช่จริงด้วย เฮ้ยช่องแอร์จริงเลยตอนนี้ ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาใช่ไหม เตรียมตัวโดน jump scare ฟ็อกซี่มา เออเฮ้ย มามาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห จ้องหน้ากันมันเล่นจ้องตายเนาะ ไป เนี่ยผลของการหา Springtrap ไม่เจอ แล้วมันหายไปไหนแล้วไม่ใช่อยู่ดีวิ่งเข้าห้องผมไปนะ อะไรของมันเนี้ยเดี๋ยวผมผมต้องล่อมันอ่ะนี่ตีห้าแล้วผมว่าผมมีโอกาสรอด แต่ผมว่าโอกาสรอดนั้นจะหมดไปละ เฮ้ยอย่าพัง เร็วอีกแค่ชั่วโมงเดียวก็จะรอดแล้วเนี่ย ซ่อมเร็วๆมาแล้วมาแล้ว อีกรอบอีกรอบเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบ โอเคโอเคโอเคถ้าเล่นงี้ไปเรื่อยๆผมชนะถ้าเล่นเล่นงี้ไปเรื่อยๆผมมีสิทธิ์ชนะอยู่ ถ้า Nightmare สักตัวมันมันไม่มันไม่บ้ามันไม่บ้าจี้มัน jump scare ผมนะ Phantom ดิผมติดเรียก Nightmare ไปแล้วเนี่ย หกโมงหกโมงก็ดีดิ เอ้ยพังกูเลยอ่ะ ตอนนี้ซ่อมซ่อมสองอย่างไว้ก่อน ผมมีโอกาสเรียกมันไปที่อื่นได้ไหมอะเร็วเร็วรีบรีบซ่อม โอเค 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 โอเคผมผ่านผมผ่านแล้ว โอเคโอ้ยโคตรลุ้นเลยเมื่อกี้ ผ่านสามสองคือรวดละเอาตอนนี้ครั้งนี้เป็นเป็นฟ็อกซี่เหรอ ออกไปจากพม่านะผม ตามตามไอ้ Purple Freddy ไป มันคือ Shadow หรือว่า Purple ก็ไม่รู้แหละ เออโคตรลุ้น เดินไปเดินไป ต้องจะโดนเหมือนเดิมใช่ไหม เออโดนเหมือนเดิมใช่ คืนห้าสักตาไหม ไม่อยากเล่นแล้วกลัวจัดเลย คืนห้าผมไม่รอดนะอันนี้อันนี้เล่นขำๆนะผมไม่รอดชัวร์ จะจบคลิปตรงนี้แล้วได้ <laughs> แต่ว่าแบบมันไม่อยากกดออกอ่ะ ปิดเหมือนเดิม ไม่ได้เล่นขำๆแล้วผ่านนะ แล้ว Where is Springtrap คำถามแรกที่ลอยเข้ามาในหัวคือ Where is Springtrap เยี่ยมเริ่มมาพังเลย พังคู่ด้วยนะโอ้โห นั่งลุ้นดูวินาทีตอนซ่อม บีบีไหม ยิงแคบยิงแคบเออสวยไปมาห้องนี้ละเยี่ยม เนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นจากตรงเนี้ย ไปดีไปดี ผมไม่ให้มันเข้าช่องแอร์ปิดไปแล้วจะย้ายห้องนี้เหรอ สวย เป็นไปตามแผน ซ่อมเร็วๆดิพังทีพังคู่เลยนะ โคตรเทพ ผมซ่อมอย่างนานมันไม่หนีเฉย เอ้าเรียกไม่มาเลยนะไอ้นี่ยิงอีก ผมไม่ชอบผมผมจะไม่เปิดไปแคมแปดอยู่แล้ว กลัวกลัวมากวันนี้อ๋อมันเข้าช่องแอร์สวย พังอย่างเดียวนะโอเคซ่อมเสียงนะ เอ้ยทำเป็นเล่นไปผมจะผ่านคืนที่ห้าเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน ที่บอกมันอยากมันอยากจะบอกนะมันเดินเดิน ที่บอกมันมาถึงห้องผมแล้วอะ ไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เอออยู่ที่เดิมสวย ที่สามนาที ย้ายหนีก็กลับมาดี ซ่อม ง่ายๆกว่าที่คิดนะผมยังไม่เจอแฟนทอมบนขวดสักตัวเลย พูดง่ายกว่าที่คิดขึ้นตีสามมากัน มาทั้งเกม ไหนอะ โอเคเข้าช่องแอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คก่อนดีกว่าเวลาก่อนจะเล่นเสียงถ้ามันหายถ้ามันอยู่ในช่องแอร์ผมจะได้ไม่ต้องเล่นเสียง ออกมาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะผมผมยังไม่เห็นนะ ยังไม่ทำอะไรเลย ผมยังไม่เห็นเจอหน้ามันเลยอ่ะแล้วผมหรือผมตาไม่ดี ย้อนดูคลิป เฮ้ยไม่เป็นไรแต่ผมล่อมาแล้วผมล่อมาแล้วไม่น่ามีปัญหาไม่น่ามีปัญหาผมล่อมาแล้ว พี่แฮบอยู่ไหน อืมมีแล้วล่ะปัญหามีแล้วตอนนี้ อ้าวอ้าวอ้าว เพิ่งตีสามแล้วหาสปริงแท็บไม่เจอแล้ว ห้องแอร์อยู่ไหม ไม่อยู่เลย มันมาแล้วผมตาย โคตรไว ว้านึกว่าจะผ่านซะอีกโห พูด เมื่อกี้จำได้ไหมที่ผมพูดไว้ว่าเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยจะผ่านเหรอ เดี๋ยวผมบอกว่าเอออยู่ดีตีสามขึ้นมา มันอาจจะโหดขึ้นก็ได้ นั่นเป็นจริงเลย จบแล้วจบแล้วโอเค งั้นก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมสำหรับ Five Nights at Freddy's สามนี่คือผ่านวันเดียวถึงคืนห้าเลยไม่อยากเชื่อผม ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ผมคิดว่าผมจะอัดซีรีส์นี้ให้จบไปเลยอ่ะแล้วค่อยตามมาเก็บเซกิโรทีหลังเนาะ ก็บ๊ายบายครับผมสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ พรุ่งนี้มั้งน่าจะพรุ่งนี้แหละ